เสิร์ช โทรมาคือบ่รับวะ เสิร์ช เอา มันได้แท้ดอดรับโกนถาดถาดอยู่บัดนี้เสิร์ช เสิร์ช เฮ้ยมารับได้รับดีแท้
โอ้ยเจ้าไปจังไดมาจังไดยายจงโอ้ยคนกำลังนอน
โอ้ยโทรมาบ่เห็นรับโทรศัพท์ก็จังว่ามาเองนี่ล่ะ ว่าสิมาสั่งหมักทั่วจักโล เขาว่าสวนโตน่ะหมักทั่วงามงาม
เออมันก็งามแล้วเนาะ ก็ข่อยใส่นี่บุญมาฟาดโกบุญมามิกฟอดนี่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 
โอ้นี่บ่
เออน้ำบุญมาพันดวงน่ะ โทรหาเพิ่นก็ได้ 0856471234เขาส่งฮอดบ้านพุ่นน่ะข่อยใส่อัน้นี้ละ
โอ สั้นดอกตี
เออ
โอ้ยยายสิซื้อมาใส่อยู่ดอกสัน แต่ว่าอั่นเช้าไปเก็บบักทั่วยายนะยายสิไปเพ้นทีนี้มันสิบ่ทันเดี๋ยวนี้สิไปซื้อเลข
หึ ซื้อเลขบ่
เออเขาสิส่งก่อน
เอามื้อนี้เลขออกวะ
เอาก็เลขออกมือนี่ตัวได้ตัวใดบอกยายแน่
เออคันเว้าเรื่องเลขยายจง เมื่อกี้นี่แหม ข่อยฝัน
เอา
มีเจ้าที่เจ้าทางมาบอกแหม
ป๊าด นอนว่างหันนะ
ข่อยเบิ่งแล้วป๊าดเพิ่นคือบอกชัดแท้วะ ตัวเลขนี่
โอ้
นู่นแดงนู่นบักคักเลยชัดเจนขนาดเลยเด้
ป๊า ด ตัวใดล่ะสูตรบอกยายแน่
ข่อยซื้อคักข่อยสิทุ่มเลย อุ้ยแต่ว่าเพิ่นว่าจังซี่แหมยายจง เพิ่นบอกว่าอย่าบอกไผแหม
ห้ามบอกผู้อื่นพร้อม
เออเพิ่นว่านั่นเสิร์ช ถ้าอยากรวยเด้อถ้าอยากมีเงินมีคำโตไปซื้อเอาเลย ข่อยว่าคันบอกผู้อื่นไปข่อยย้านมันบ่คิวหั่นนะ
เอาจังซี่คันบอกบ่ได้เขียนใส่กระดาษให้ยายก็ได้
มันก็สิ มันบ่แม่นอีกล่ะยายจง
โอ้ย ผีเอียงมันจะขี่ที่ฮอดบอกผู้อื่นบัดนี้ บอกบ่ได้ยายก็สิไปซื้อเองดอกซั่นนะ
เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นเนาะบ่ได้บอกว่าให้
เขาสิส่งก่อน
บอกไผดอก เอ้า เดี๋ยวยายจง
เอาแม่นหยัง
อย่าฟ้าวไป ข่อยฝากแหน่
ฝากหยัง
เอาจัก200คูณ200ไป
200คูณ200ตัวใดล่ะ
เออ 66ว้า
เออ
อุ๊ย
ซื้อให้ดอก200ติ
เออโอ้อุ๊ย
โอ้ยได้แล้วบาทนี้
เออแต่ว่าเจ้าลงบินเจ้าเด้อเจ้าจะบอกไผเด้อ ถือบ่น้อกู เพิ่นคือว่าบ่ให้บอกไผวะ